แสงวันนี้จะมารีวิววิธีการคิดเลขเพราะว่าคิดเลขเร็วไม่ใช่เหรอลองดูนะ9 5 4าห้าสี่คูณแปโอเคโอ้โหไวกว่าคือคิดเลขอีกแปดสี่หกคูณหก ห6โอ้โหยเจ็ดหนึ่งเก้าคูณห้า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 โอ้โห่เหลือเชื่อเลแต่เจ็ดหกคูณเจ็ดล้เวโอ้โห9เก้าหกสามคูณ เจ็ดนี่เนาะออหสุดยอดหกเจ็ดสี่คูณแปดโอ้โหมันเร็วอะกูกดอีกวเออหกเก้าหกคูณเก้า อืมฮึโอ้โหเจ็ดห้าสามคูณแปดนี่ความสามารถเฉพาะตัวนะครับอันนี้ไม่มีการเติมกันมาก่อนนะครับลอกเรียนแบบได้นะครับสดทเลยครับคิดกันแบบสดๆเก้าแปดเก้าคูณหกโอ้ นี่เป็นพรสวรรค์แปดกับความสามารถส่วนตัวนะครับมีการ <7 S 1> ลอกเลนแบบได้นะครับแปดสี่เจ็ดคูณเก <6 S 1> ้าสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับโอเคแค่นี้เหรอ